สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว WISE Adamascus AD เจ็ด นะครับ เรือนนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า เจ็ดเก้าหนึ่ง เอ นะครับ ซึ่งหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็น Enamel แล้วก็ในรูปแบบของสี grey นะ ก็จะออกแนวแบบสีเทาๆ คล้ายๆเป็นสีแบบผสมผสานสีเทาปกติกับสีพิราบอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้สีหน้าปัดเนี่ยผมว่าโอ้โหแบบโคตรมีเสน่ห์นะเรือนนี้นะ ใครที่เห็นจากในรูปบางทีแบบอาจจะนึกภาพไม่ออก คือในรูปเนี่ยกับเรือนจริงเนี่ยสู้เรือนจริงไม่ได้เลยนะครับ ใครเห็นเรือนจริงของสีนี้นะ ผมรับรองว่าเพื่อนๆชอบแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้เลือก เอ็ม หนึ่ง นะครับในคู่สายที่เป็นแบบเงาแบบนี้นะครับ ผมว่ามัน match กันสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนเงานะครับ การขัดแต่งที่ผมว่าเนียบมากนะครับ บวกสายที่เงาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลงลึกรายละเอียดของเรือนนี้กันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ ก็เรือนนี้นะครับ case size ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ ถามว่าเป็นนาฬิกาแนวไหนนะครับ เรือนนี้เป็นแนวผสมผสานของความที่มันเป็นออกแนววินเทจนะ ผสมผสานแนวเดรสนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นอายของนาฬิกาหรูหราด้วยนะครับ ก็เรือนนี้นะครับบอกเลยว่าสเปคนี่คุ้มมากนะครับ เม็ดเกลียวนะ ฝาหลังเกลียวโชว์กลไกนะครับ เดี๋ยวนี้เดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Caliber เก้าสิบ นะครับ ตระกูล เก้าศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดก็อยู่ที่ สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ขึ้นลานผ่าเม็ดได้ ให้เข็มวินาทีได้นะครับ อันนี้คือสเปคตัวเรือนของเขาทั้งหมดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ แค่หน้าปัดอะใครเห็นก็ผมว่าก็มีเสน่ห์สุดๆนะครับ ผมดูเรือนนี้นะ เอาจริงๆเนาะ ใครที่ดู TikTok ผม ผมว่าก็เดาราคาไม่ถูกอะคือเรือนเนี้ย ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับแบรนด์แบบที่มีชื่อเสียงหรือว่าแบรนด์ที่แบบเป็น high-end อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเขาต่อกรหรือว่าเขาสู้ได้สบายๆเลยนะครับ เนื่องจากคุณภาพเนื้องานเนี่ยการผลิตเนี่ยผมว่าไม่เป็นรองเลยนะครับ แล้วก็ ความละเอียดของหน้าปัดนะครับ ของความเนี้ยบของการทำ detail ต่างๆเนี่ยผมว่าไม่มีที่ติเลยนะครับ รวมถึงตัวกระจกที่เป็นกระจก sapphire แบบทรงกล่องแล้วก็ตัดแสงดีแบบนี้เนี่ย ผมชอบมากเลยในหน้าปัดแบบ enamel สีแบบเทาๆอ่อนๆแบบนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างแรกเลยที่ผมต้องเล่าก่อนคือเรือนนี้มันไม่ใช่รุ่นใหม่แต่แต่อย่างใดนะครับ เรือนนี้เขาทำมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วล่ะนะครับ ก่อนที่จะมาทำเป็นตัวเรือน Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล เรือนนี้นะครับ เขาก็จะเอาตัว สามหนึ่งหก ผสมกับ สามศูนย์สี่ ก่อนนะครับ เราอาจจะเห็นในรุ่นก่อนหน้านี้ที่ตัวเรือนของเขาเนี่ยมีการแบ่ง layer ของตัว steel กันนะครับ ก็ออกแนวแบบสวยๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และจากนั้นก็เขาก็ทำมาในรูปแบบของ เอ ดี เจ็ดเจ็ดศูนย์ มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อยอดมาเป็นแบบชุบ พี วี ดี Rose Gold ในรหัส เอ ดี เจ็ดสองศูนย์ อาร์ นะครับ แล้วก็มาถึงในรูปแบบของ Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับ แล้วก็ในหน้าปัดของ Enamel เรือนนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบหน้าปัด Enamel ก็จะมีในรหัสแบบ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกสี่รุ่นเลยนะครับ ที่เป็นแบบ Sunburst นะครับ ก็ใครที่ชอบหน้าตาลักษณะในรูปแบบของ เอ ดี เจ็ด Adamascus รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะครับ คือเรือนนี้นะครับกลิ่นอายอ่ะอย่างแรกเลยที่เห็นก็คือจุดเด่นก็คือหลักชั่วโมงนะครับหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยการวางหลักเนี่ยเขาจะใช้หลักชั่วโมงที่มีลักษณะเป็นแบบ ยกสูงอะนะครับมันมายกสูงมาพร้อมกับตัวกระจกที่มันยกสูงอะมันไปทางเดียวกันแล้วมันเข้ากันมากนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นนาฬิกาพวกนาฬิกาเก่าๆจะเห็นประมาณนี้ซะเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขีดที่ตัวหนังสือที่เขาใช้ขีดหลักนาทีเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับก็ชอบมากนะครับแล้วก็ตัวตาโลโก้แบนนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวคำว่ารุ่นของเขาเนี่ยก็โอเคนะครับแล้วก็ในตำแหน่งหกนาฬิกาเนี่ยนะครับมีช่องวันที่ให้ตัววันที่เนี่ยอยู่ได้แบบเนียนๆเลยนะครับใครที่ไม่ชอบในวันที่แบบอยู่ในตำแหน่งสามนาฬิกาอย่างเงี้ยมันดูไม่สมดุลมันดูไม่สมมาตรเนี่ยผมว่าใครที่ชอบในตำแหน่งหกนาฬิกาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องการใช้วันที่อ่ะผมว่าเรือนเนี้ย อืมมันมันพอดีเลยนะครับ แล้วก็ระดับการกันน้ำก็แน่นอนแหละครับหนึ่งร้อยเมตรแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรในสายหนังเนี่ยผมก็ยังจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆใส่ล้างมืออยู่ดีนะเพราะว่าอยากให้ถอดนะครับอยากให้ถอดดีกว่านะครับ ก็จริงๆกันหนึ่งร้อยเมตรนี่มันเอาล้างมือได้แหละแต่ถ้าเกิดมันมาเป็นรูปแบบสายหนังแบบเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆถอดก่อนนะครับเพราะว่าสายหนังของเราเนี่ยมันจะเสียก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับการขัดตัวเรือนของเรือนนี้นะครับจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองด้านข้างเนี่ยมันเหมือนเห็นเส้นเนี่ยนะครับแบ่งนะครับระหว่างแบบด้านบนกับด้านข้างอะนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะมีการขัดแบบเดียวกันคือขัดเงาทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็พอมามองด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นการขัดด้านๆนิดนึงนะครับทำแบบเนี้ยมันทำให้การสะท้อนของตัว เรือนเนี่ย stainless steel อย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเรือนเนี่ยมันบางไปอีกนะครับจากปกติก็บางอยู่แล้วนะสิบเอ็ดมิลก็บางไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของการขัดแต่งแบบนี้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรามองหน้าตรงแบบเนี้ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรือนเนี้ยมันมันเงาเด่นแบบตีกับตัวสายได้แบบ ได้แบบเวอร์มากอะคือเห็นแวบแรกตอนแกะกล่องนี่คือแบบโอ้โหตัวเรือนกับตัวสายนี่มันมันมา match กันจริงๆนะครับสวยมากนะแล้วก็ตัว crown เนี่ยก็เป็นอย่างที่เราชอบกันเลยนะครับก็คือ เม็ดมะยมเนี่ยจับแน่นถนัดมือเม็ดใหญ่ทำให้พอเป็นเม็ดเกลียวอีกต่างหากนะครับถ้าจะหาในราคานี้กับสเปคนี้นะครับคุณภาพแบบนี้ผมว่า ไม่มีที่อื่นแหละนะครับก็ต้องเป็นเรือนนี้แหละนะครับใครที่ชอบนาฬิกาแนวแบบเม็ดเกลียวดูแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรือนนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังนะครับก็จะเป็นการทำแบบโชว์กลไกนะแล้วก็ตัวฝาเกลียวเนี่ยอย่างที่ผมเคยรีวิวไปเรือนก่อนหน้านี้เนี่ยคือทำฝาเกลียวมาแบบแบบตูดไม่ยื่นอะนะครับมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็รู้สึกได้นาฬิกาที่มันบางเบาสุดๆนะครับ สายลองดูนะครับ มีให้เลือกหลากหลายแบบมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหน้าปัดแบบนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ชอบในรูปแบบของสายเงาๆแบบนี้นะ ก็ลองเลือกดูนะครับ มีหลายแบบเลยนะครับ รายละเอียดของตัวนาฬิกาหรือว่าตัวสายต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ เวลาเพื่อนๆสั่งซื้อเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอของนิดนึงนะ เพราะว่าเขาประกอบเรือนต่อเรือนนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์แหละนะครับ ตีไปก็ประมาณ สามสิบ วันนะ ถ้าใครที่แบบว่าเอออยากได้นาฬิกาแบบดีๆหน่อยเนี้ยบๆหน่อยก็รอนิดนึงนะครับ แล้วก็ใครไม่รู้เป็นสงสัยเหมือนผมไหมผมชอบแบบเห็นเรือนนี้แล้วผมชอบเอามาเปรียบเทียบกับเรือนอื่นจริงๆนะครับ เรือนนี้นึกได้อย่างเดียวที่เอามาชนกันได้ก็คือเรือนนี้นะครับ Hamilton Gaki Field Murph สามสิบแปด มิลนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ราคาอยากจะบอกว่าถ้าเทียบกับราคาป้ายเนี่ยราคาป้ายเท่ากันเลยนะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดพูดถึงส่วนลดแล้วเนี่ยไว้น่าเล่นกว่าเยอะมากนะครับ ก็ลองเลือกดูกันนะครับ ถามว่ามันอันไหนดีกว่ากันผมจะไม่เทียบกันอย่างนั้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่ามันก็จะมี story ของแต่ละเรือนที่มันไม่เหมือนกันนะครับ เราจะมาเทียบงานคุณภาพตัวเครื่องอะไรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ย มันก็จะมีแบบจุดเด่นของเขานะครับ อย่างแบรนด์ Hamilton เนี่ย อย่างเรือน Murph อย่างเงี้ย ถ้าพูดเร็วๆก็คือมันเป็นนาฬิกาจากในหนังนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบดูหนังเนี่ยก็ก็จะอินกับเรือนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อินอะไรมากมายเนี่ย อยากได้อะไรที่มันเป็นแบบ แนวแบบคุ้มค่าหน่อยเนี่ย ผมว่า WISE ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตตัวสายของทั้งสองเรือนนะครับ ถ้าเกิดลองดูของ Murph ดูนะครับ ของตัว อ่า WISE ดูนะครับ ตัวหูสายเห็นไหมครับ การเจาะรูเนี่ย ผมดูแป๊บเดียวผมรู้เลยว่า WISE เนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้คนที่ข้อมือเล็กแบบต่ำกว่า ห้า นิ้วเนี่ยใส่ได้ด้วยแน่นอนนะครับ ส่วนถ้า Murph สามสิบแปดเนี่ยถึงแม้ว่ามัน case size มันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะ คุณผู้หญิงอาจจะบางคนอาจจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารูที่เขาให้มาเนี่ยมันอาจจะต้องเจาะเพิ่มนะครับ แต่ WISE เนี่ยคือเรือนเดียวนี่คือเพื่อนๆซื้อไปเนี่ย แขนเล็กแขนใหญ่เนี่ยผมดูแล้วเผื่อเหลือๆเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่บนข้อมือของผมนะครับ ข้อมือของผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับ เวลาใส่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย เวลาใส่เนี่ยสัมผัสแรกของตัวสายเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ข้อเสียของอย่างหนึ่งของตัวเรือนแบบนี้นะครับ เวลามันมันโดนเราจับบ่อยๆเนี่ยของตัวเรือนเนี่ย มันจะทิ้งรอยนิ้วมือให้เห็นแบบชัดมากนะครับ เราก็ต้องแบบใครที่แบบรำคาญนิดนึงอย่างเงี้ย อาจจะต้องหาผ้าแบบมาเช็ดอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ นิสัยอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบนาฬิกาเปื้อนรอยนิ้วมือนะ ซึ่งผมก็เป็นแหละนะครับ เวลาเห็นนาฬิกาเงาๆเนี่ยมันรู้สึกแบบโอ้มีความสุขมากนะ แต่พอมาเห็นแบบเออเฮ้ยเจอรอยนิ้วมือนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามีอะไรติดอยู่บนหน้าปัดอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกแบบไม่ค่อยชอบ ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่าเป็นเหมือนผมนะ ผมอยากให้เลือกหน้าปัดสีนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกหน้าปัดสีที่มันมืดกว่านี้เนี่ย มันอาจจะต้องเช็ดบ่อยกว่านี้แหละครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะดูสวยกว่าก็จริงนะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกหน้าปัดสีที่มันสว่างอ่ะ มันจะค่อนข้างดีกว่าในหลายๆแบบที่ที่ที่แบบเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรมากนักนะ เพราะมันจะกลืนๆกันได้นะ แต่พอมันเป็นสีมืดกว่านี้เนี่ย มันจะเห็นชัดกว่านี้นะ สวยมากนะ ตัวสายเนี่ยเงาหมดเลยนะครับ แล้วก็มาโดนตัวเรือนก็เงาอีกนะครับ แล้วก็เจอหลักชั่วโมงตัวชุดเข็มที่แบบโอ้โหแบบ มีความคมมีความชัดนะครับ แล้วก็อ่านค่าเวลาการสะท้อนแสงแบบหน้าปัดแบบเนี้ยก็อ่านได้ทุกตำแหน่งเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนนะที่ผมซื้อใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มราคามาก แล้วก็อยากเอามาทำคลิปมากๆนะครับ ส่วนในที่มืดนี้ผมเทียบกับ Murph ให้ดูเลยนะครับ ก็ออกแนวคนละสไตล์นะครับ ถ้าเป็น Murph เนี่ยก็จะออกแนวแบบคลาสสิกของเขาเนาะ เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบ WISE เรือนนี้ก็จะออกแนวแบบสีสมัยใหม่นิดนึงนะครับ ออกแนวแบบเป็น lume แบบสีฟ้าๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทั้งสองเรือนนี้นะที่ผมเอามาให้ดูกันพร้อมกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ เพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ